โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man อีกแล้วนะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะผมซึ่งวันนี้ เราจะมาทำการสอนหาเพชรรายวันของ One Punch Man กันนะว่า วันหนึ่งเนี่ยถ้าตกประมาณถ้าเราใช้แบบถูกวิธีเนี่ยมันจะเก็บได้วันละเท่าไหร่นะ งั้นเราจะเริ่มตั้งแต่ house ของเรานะครับว่าหาได้จากไหนบ้างเนาะ ห้าที่ house นะครับเราสามารถหาได้จากการทำ quest วิจัยเนาะคือได้มาละ50เพชรนะครับอ่ะตีไปเลย50เพชรนะ เอาปัก50เพชรโอเค ต่อไปก็ อยู่ที่กล่องของขวัญนะครับซึ่ง กล่องของขวัญตอนนี้มันไม่แน่ไม่นอนเนาะบางครั้งก็ได้100เพชรบ้างบางครั้งก็ได้20 30บ้างอันนี้ก็จะไม่นับแล้วกันเนาะ เพราะมันไม่แน่นอนนะครับไปก็คือ quest รายวันนะครับซึ่ง quest รายวันเราได้ประมาณ วันละ120เนาะ ซึ่ง quest รายวันเราได้มาประมาณวัน120เพชรเนาะอันนี้คือปกติเนาะ ก็คือได้แน่นอนครับ120เพชรต่อวันเนาะแล้วก็ อันนี้คืออันที่สามก็คือการ เป้าหมายรายวันอันนี้ก็คือได้เหมือนกันนะครับ30เพชรนะ พยายามทำทุกวันครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำทุกวันอยู่แล้วนะอันนี้ก็ได้อีก30เพชรเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากครับคือการแชร์เพชรนะก็คือการมันใช่ไหมมันจะมีข้างล่างเห็นไหมครับที่เขียนว่า stone ก็คือการแชร์ Facebook นะจริงๆเราไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับแค่ เรากดเข้าไปกดเฉยๆครับกดแชร์ไปเฉยๆเนาะแล้วก็กดยกเลิกการแชร์ก็สามารถทำให้เราได้50เพชรฟรีๆนะครับผมโดยไม่ต้องไปนั่งโพสอะไรนะ ซึ่งอันเนี้ย แบบเดียวกันกับการแชร์รูปภาพได้นะครับสมมติใครยังไม่แชร์ก็ไปรีบไปแชร์เนาะ มันได้หามา50เพชรนะครับอันนี้คือผมแชร์หมดแล้วเนาะ ก็คือรูปภาพก็ไม่แน่นอนนะครับซึ่งรูปภาพมันก็ไม่แน่นอนนะครับผมก็จะไม่บวกเข้าไปนะแต่ว่าไอ้ที่แน่นอนก็คือการลบการแชร์เฟซก็คือได้50เพชรแน่นอนครับ แล้วก็ มันจะมี option เสริมก็คือวงล้อครับทุกคนจะมีวงล้อหมุนเอาเพชรทุกวันประมาณ7รอบครับ7รอบก็ประมาณ350เพชรครับบวกเข้าไปเลยเนาะ350คือไอ้ วงล้อเพชรนี่คือผมสุ่มหมดเรียบร้อยแล้วนะผมสุ่มทุกวันนะครับวันละ350เนาะ แล้วก็จาก Active รายวันนะครับผมคือได้มาอีกประมาณ75เพชรเลยนะ75เพชรนะครับ ก็คืออันนี้คือใช้เวลาหน่อยนะครับคือต้องให้ลูกกิวเราพยายาม ทำ Active เนาะเราก็จะได้มาประมาณนี้ครับประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับผมนั่นก็คือดวล real time นะครับซึ่ง ผมจะมา ทำมาเนี้ยประจำนะครับทุกๆ1ทุ่มนะมันจะมาประมาณ1ทุ่มนะครับหมดประมาณ2ทุ่มครึ่งเนาะ ก็คือ เวลาในเกมมันจะเร็วกว่าข้างนอกชั่วโมงหนึ่งก็คือเราต้องมาก่อน1ทุ่มเนาะประมาณ1ทุ่มซึ่งผมมาเก็บทุกวันนะครับ ก็ได้มาประมาณอันละ100เนาะวันละ100เพชรนะครับพยายามมาเก็บกันด้วยนะ แล้วต่อไปครับก็คือ ฮีโร่เอ็กพิซซ่านะครับคือ เราก็ต้องมาเก็บไออันนี้ครับเห็นไหมเล่นในครบ8ครั้งเนาะก็ได้50เพชร ใน50เพชรผมชิวๆนะแล้วก็ไอ้พวก login อันนี้ผมจะไม่นับนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามันได้ถาวรนะมันได้เป็นแค่กิจกรรมบางครั้งนะครับอันนี้ผมก็จะไม่นับนะว่าเป็นการได้เพชรในรายวันเนาะ แล้วก็นี่ครับผมน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะที่ผมรู้นะครับตอนนี้ก็คือการอัพรางวัลลานประลองครับคือเพิ่มอีก200เพชร เป็น 1,000 เพชรพอดีนะครับผมว่าประมาณวันหนึ่งของวันเมย์เราก็ได้ประมาณ1,000เพชรถ้าสมมติไม่ใช้อะไรเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้เราหาได้ประมาณ 1,025 เพชรต่อวันใช่ไหมครับซึ่งเราไม่รวมจากพวกทวีตหรือว่าอะไรอื่นนะอาจจะมากกว่านี้ก็ได้เนาะซึ่ง ถ้าจะซื้อสำหรับพลังงานให้พอต่อวันนะครับผมซื้อประมาณ5ครั้งเนาะซึ่งปกติ5ครั้งมัน เสียแค่ประมาณ150ก็ได้แล้วครับผมวันละเราเสียเพียงแค่วันละ150เนาะ ถ้าสมมติจะซื้อไอ้ช็อกโกแลตอีก100ก็ ไอ้จะซื้อกระป๋องม่วงอีก100นะพูดผิดก็คือ เราจะเหลือเพชรต่อวันนะครับคือ775โดยที่เราซื้อ ช็อกโกแลต5ครั้ง บวกกับไอ้กระป๋องม่วงอีก2ครั้งนะครับคือก็สามารถเล่นได้ยาวๆแล้วเนาะ ก็คือเราจะมีเพชรเหลือทั้งหมด775เพชรนะครับใน ID เนาะก็คือถ้าเราเก็บจริงๆเนี่ยเดือนนึงก็ สามารถเหมาตัวดำได้แน่ๆครับซึ่งตัวดำมาเดือนหนึ่งนั้นมันจะมาอยู่2 phase ครับคือ phase แรกกับ phase ที่2ก็คือตัว return เนาะ ถ้าจะเหมาทั้งหมดจริงๆนี่ที่ผมคำนวณมาก็ประมาณ 17,000 เพชรครับถ้าเหมาจริงๆนะประมาณ 14,000 ครับ 17,000 ประมาณ 14,000 ครับประมาณ 14,000 มากกว่า 17,000 น่าจะเยอะไปนะ ซึ่งถ้าเราเก็บจริงๆวันละ775เพชรเดือนหนึ่งมันก็ได้เป็นหมื่นนะครับซึ่งถ้ามันจริงนะครับประมาณ775เพชรนะ ถ้าเราสมมติเราเก็บประมาณ775เพชร30วันเนาะ ขั้นต่ำก็ 23,000 เพชรแล้วครับถ้าเราไม่ใช้อื่นเนาะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับอันนี้คือได้ประมาณ 23,250 นะก็คือ เหลือเลยครับสำหรับ การเอาตัวดำเนาะ ก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะนำเพชรไปใช้ยังไงมากกว่านะ ก็มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาเพชรไปใช้ยังไงซะมากกว่า เพราะว่า ปัจจุบันมีพวกตัวละคร SR บวกมาให้เราปั้นเยอะขึ้นครับก็ อาจจะต้องรีบใช้พวกช็อกโกแลตบ้างอะไรบ้างนะ บางคนก็เลยคิดไปได้กันเนาะ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือที่ผมรู้ทั้งหมดจริงๆนะถ้าใครมี ที่เก็บเพชรเพิ่มหรือว่ารู้ตรงไหนอีกก็สามารถบอกกันได้นะครับผม โอเควันนี้ก็ไม่มีแล้วมาครับเรามาแค่นี้แหละไปนอนละ